อ่ะทีนี้เราเราใช้เวลากับอีสูตร if นี่เยอะเหลือเกินนะคะ เรามาดูสูตรอื่นมั่งตัว ตัวสูตรอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่าอ๋ออยากจะเปลี่ยนจากตัวเลขให้เป็นตัวหนังสือนะคะ ใช้คำว่าบาท text นะคะ ครอปลงไปสูตรบาท text มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสือเลยว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้วนนะคะ แต่ไปเปลี่ยนเป็นคำอื่นไม่ได้นะ มันก็จะอ่านเฉยๆ แต่มันจะเติมคำว่าบาทถ้วนมาด้วยนะคะ แล้วก็มีการ sum max mean average อันนี้คือใช้ได้ตามปกตินะคะ ตัว large ก็คือเอาค่าที่ หาค่าที่เยอะที่สุดในกลุ่มคำในกลุ่มที่จะหานะคะ small อันนี้อาจารย์พิมพ์ผิดนะ small ก็หาค่าที่น้อยที่สุดนะคะ ลำดับก็คือน้อยที่สุดลำดับที่หนึ่งน้อยที่สุดลำดับที่สองนะคะ อันนี้มันมีตัวอย่างให้ดูในในชีตลองไปดู int คือปัดตัวเลขนะ ปัดตัวเลขทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม นะคะ round up ก็ปัดเศษขึ้นปัดเศษลง round down นะคะ แล้วแต่ อยากจะใช้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของ ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับวันที่อย่างเช่น อยากจะคำนวณวันเดือนปีนะ อยากจะนับวันเอาเอาวันที่เท่าไหร่จะเอาก็คือเหมือนกับว่าคุณเดทในที่นี้คือวันที่นะคะ วันที่อย่างเช่นคุณบอกว่าเมื่อกี้เราใส่ เราใส่ตัว วันที่ไว้เยอะแยะเลยอยู่ตรงเนี้ยเราบอกว่าอยากอยากจะเอามาเฉพาะวัน อยากจะเอามาเฉพาะเดือน เราก็ใส่อะไรคะ ใส่ฟังก์ชัน date หรือ month ไป สมมติอาจารย์ใช้คำว่า month ละกันใช้ month นะเราก็เลือกเซลล์ที่เป็นวันที่นะคะ มันก็จะบอกว่านี่คือเดือนแปด เดือนเก้า มันก็จะคืนค่ามาว่าเป็นเดือนแปดเดือนเก้าวันถ้าเป็นเดทก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดคือหมายว่าถ้าเรามีเรามีเซลล์ที่เป็นวันที่แล้วเราอยากจะตัดมาเฉพาะเลขวันเลขเดือนนะคะ ก็ใช้คำสั่ง month date อะไรไป นะคะ หรือ อยากจะให้เซลล์เนี่ยโชว์วันที่เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ให้พิมพ์คำว่า today แต่ถ้าอยากเอาเวลามาด้วยพิมพ์คำว่า now นะคะ ก็ง่ายๆลองดูก็ได้ today กด enter เลย มันก็จะบอกเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ นะคะ อยากจะเอาเวลาด้วยก็ now นะคะ มันก็จะให้เวลามาด้วย อุ้ยตายละเหลืออีกชั่วโมงเดียว สอนทันไหมเนี่ย <laughs> นะ ก็อันนี้ก็คือไปใส่ไว้ในชีตได้ มันก็จะอัปเดตตลอดเวลาที่เราเปิดนะคะ อันนี้ก็คือเป็น financial function นะคะ ในเรื่องของการคำนวณนะ คุณก็ใส่ตัวแปรลงไปตามนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะคำนวณ payment term present value future value ออกมาตามที่กำหนดนะคะ อ่ะ ก่อนจะไปที่การสร้างกราฟนะคะ อาจารย์ขอเปิดดูไฟล์งานของที่พวกคุณใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ อันนี้ได้มาจากได้มาจากเเพื่อนของคุณนะคะ เพื่อนร่วมรุ่น <laughs> นะคะ ก็คือไฟล์งานในปัจจุบันนี้นะคะที่ที่ทำงานอยู่เดี๋ยวอาจารย์ขอวิวเป็นแบบเป็นแบบ normal view ก่อนนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ เราบอกว่า ไฟล์นี้มันประกอบไปด้วยชีตหลาย ๆ ชีตเลยเห็นไหมคะ เริ่มต้นด้วย summary นะคะ เป็นการ summary ข้อมูลเห็นไหมจาก common สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ common area คือ sheet นะคะ เห็นไหมมีการ fix fix ตัวเซลล์ไว้ว่าต้องเป็นเซลล์นี้ห้ามเปลี่ยนดึงไปไหนถูกไหมอ่า มาจากไหน common sheet common area J เก้าสิบหก นี่ common area J เก้าสิบหก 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 ก็คือตัวนี้ก็คือตัว total นั่นหมายความว่าตัว summary เนี่ยก็คือเอา total ของทุกชีตเนี่ยมาแสดงผลแล้วก็รวม ถูกไหมคะ แล้วก็ข้อดีของชีตอันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเห็นไหมคะ ตัวชีตที่เป็นรายละเอียดเนี่ย คอลัมน์ที่เป็น unit quantity labor material เนี่ย มันอยู่ในคอลัมน์เดียวกันหมดเลย ตรงกันอันนี้เป็นข้อดีนะคะ ทีนี้อาจารย์เสริมอีกนิดนึง สมมุติว่าไอ้หัวตรงเนี้ย มันเหมือนกันหมดอยู่แล้ว จริงๆคุณใช้เครื่องหมายเท่ากับก็ได้นะคะ ก็คือ เท่ากับตรงเนี้ย ชีตแรกอะ เอ่อเพราะฉะนั้นเวลาเวลาคุณอยากจะเปลี่ยนหัว คุณก็เปลี่ยนแค่ชีตเดียว อันอื่นมันก็จะ copy ไปหมดถูกไหมเอ่ออันนี้ก็ง่ายๆนะคะ อะไรที่ต้องพิมพ์เองหรือไม่เท่ากันคุณก็พิมพ์เข้าไปเพิ่ม อะไรที่มันต้องเท่ากันคุณใช้คำว่าเท่ากับ แล้วคุณจะได้แก้ที่เดียว มันก็จะได้แก้ไปทุกชีตไม่ต้องมานั่ง copy ใหม่นะคะ อันนี้ประโยชน์ของ Excel นะคะ แล้วก็ อย่างเช่นถ้าเป็นโค้ดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้าคุณมีชีตที่เป็นตารางโค้ด คือหมายความว่าเป็นตารางอยู่แล้วว่าไอ้รหัสโค้ดตรงเนี้ยมันคือมี description อะไร มีสูตรอะไรเป็นตารางแผงอยู่อย่างเงี้ย คุณสามารถใช้คำสั่ง VLOOKUP ได้ด้วย นะ แล้วคุณ แต่ว่าคุณก็ต้องมี มี มีตารางขนาดใหญ่อะที่เก็บไอ้พวกอะไรแบบเนี้ยอยู่นะคะ เดี๋ยว VLOOKUP เอาเลยไหม <laughs> เอาเลยไหมอ่า อ่า ใน VLOOKUP นะคะ เดี๋ยวไปดูในในไฟล์ที่เป็น Excel Training นะคะ ชีตสุดท้ายที่เป็น VLOOKUP นะคะ มันจะอธิบายบอกว่าตัว VLOOKUP หรือ HLOOKUP เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ค้นหาหรืออ้างอิง ตารางที่เป็นฐานข้อมูลนะคะ แต่ว่าตัวอ้างอิงเนี่ยเขาจะใช้คำว่ารหัสหรือ primary key เป็นตัวอ้างอิง เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง primary key ต้องเป็นค่าที่ไม่ซ้ำกัน หมายถึงว่าเหมือน ไอ ดี บัตรประจำตัวประชาชนพวกคุณนะคะ ถ้าชื่อชื่อคุณเนี่ยอาจจะซ้ำกันได้แบบอาจจะมีชื่อคุณแก้วสองคนในห้องนี้ ชื่อคุณหน่อยสองคนในห้องนี้เนี่ย ถ้ามีชื่อซ้ำกันมันจะอ้างอิงไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเลือกเซลล์ไหนถูกไหมแต่ถ้าใช้ ไอ ดี บัตรประชาชนจะรู้เลยว่า ไอ ดี นี้เป็นใครนะคะ อันนั้นจะใช้อ้างอิงนะคะ ซึ่ง มันก็จะมีในลักษณะของว่า อย่างที่ที่ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นะคะ มันจะมีตารางที่เก็บ คุณสมบัติหรือว่าตารางที่เป็นสินค้านะคะ ก็จะมีรหัสนะ มี description มี cost มีของในสต็อก total เท่าไหร่อันนี้ก็อะไรก็เก็บของเขา ถ้าเป็นตารางของคุณนะคะ ถ้าเทียบเป็นตารางของคุณเนี่ย คุณอาจจะเนี่ยเห็นไหมมีโค้ดใช่ไหม มี ดี ดับเบิลยู จี number ใช่ปะเราบอกว่าถ้าตัวนี้มัน fix นะ ถ้าตัวนี้เป็น fix แล้วมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือหมายว่าไอ้ตัวโค้ดตัวนี้ อี แอล อี วี สอง เนี่ย มันจะเท่ากับมีค่าเป็น ไอ ดี หกห้าสี่หนึ่ง แล้ว description คือซุ้มเสาเหล็กอย่างเงี้ยตลอดเลย ให้เอาอันเนี้ยไปใส่ในฐานข้อตารางที่เป็นทำจะทำเป็นฐานข้อมูลก่อน คุณ list มาเลยนะว่าทุกทุกเอ่อ โค้ดของคุณน่ะมีอะไรบ้างไล่ลงมาเลย ไล่ปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วพอถึงเวลาคุณพิมพ์แค่โค้ดตัวเนี้ย แล้วคุณใช้คำสั่ง VLOOKUP กับสองตัวเนี้ย คุณก็ไม่ต้องพิมพ์ไอ้ยาวๆนี้อีกต่อไป นะคะ วิธีหาก็คือ สมมุติว่านี่คือโค้ด ไอ้นี่คือไอ้ยาวๆของคุณ นะ นี่คือโค้ดนี่คือยาวๆของคุณนะ เอ่อ ฟังก์ชันนะคะ สูตรของมัน syntax ของมันก็คือ ข้อมูลที่ใช้ค้นหานะ ข้อมูลก็คือพิมพ์คำว่า VLOOKUP นะคะ อันแรกเนี่ยเป็นข้อมูลที่ใช้ค้นหา ก็คือหมายความว่า ก็ตัว primary key ที่อยู่ในตารางนั่นแหละ ก็คือหมายถึงถึงคำเนี้ย หมายถึงตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะ VLOOKUP พิมพ์ด้วยเซลล์นี้ เซลล์ที่จะใช้ reference นะคะ แล้วก็ตามด้วยตารางข้อมูล ก็คือเลือกอีตารางนี้ทั้งหมดเลย เลือกตารางนี้ทั้งหมดนะ และคอลัมน์ของข้อมูลผลลัพธ์คือเราจะเอาอะไร เราจะเอาอะไร เราจะเอาอียาวๆใช่ไหม คอลัมน์ที่สองนะ แล้วก็ตัวสถานะการค้นหาเนี้ยก็คือใส่ให้เป็นศูนย์ไปก่อนนะคะ ไม่ไม่ได้มีเหมือนมันมันจะแสดงผลลัพธ์ว่าข้อมูลตรงกับเงื่อนไขแล้วหาตรงหรือไม่ตรงเนี่ยปกติอาจารย์จะใส่ศูนย์ไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น สมมุตินะคะ สมมุติว่าที่นี่มาที่นี่นะ อาจารย์แอบขโมย insert เอ่อ worksheet อันหนึ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วอาจารย์ใช้โค้ดนะ โค้ด แล้วก็อันนี้ description อันนี้อาจารย์พยายามจะสร้างตารางฐานข้อมูลขึ้นมาก่อนนะคะ โค้ดคือตัวนี้ description เอาเอาให้หมดนะ อันนี้พิมพ์สองบรรทัด จริงๆพิมพ์บรรทัดเดียวก็ได้นะคะอ่ะสมมุติว่าเอาเอาไอ้บรรทัดที่สองเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะยาวไปนะคะ แล้วก็อ่ะอันนี้ อี วี สาม นะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้ซุ้มเสาเหล็ก cast iron นะ สมมุติสมมุติสมมุตินี่คือตารางทั้งหมด ตารางฐานข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่นะคะ เกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าเราบอกว่า อันเนี้ยเราพิมพ์เราพิมพ์โค้ดที่ตัวนี้ละ เรากำลังจะพิมพ์ข้อมูลใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ที่เซลล์นี้ ทำยังไง ใช้ VLOOKUP ยังไง Formula นะคะ VLOOKUP ปึ๊บ lookup value คืออะไร ก็ไปดูสิว่าโค้ดคืออะไรนะ table คืออะไร table คือฐานข้อมูลที่เรามีอยู่อยู่ตรงนี้นะคะ enter คอลัมน์ที่เท่าไหร่ที่จะเอาค่าขึ้นมา description คอลัมน์ที่เท่าไหร่คะ สองถูกไหมเรามีอยู่สองคอลัมน์อะฐานฐานข้อมูลอะฐานข้อมูลเมื่อกี้เรามีอยู่สองคอลัมน์อะก็เป็นคอลัมน์ที่สองถูกไหมโอเค มาละ ซุ้มเสาเหล็กอ่ะกลายทำไมเป็นสองอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เลือกตรงนี้หรือตรงนี้คะ <laughs> ขอดูซิ บี สิบ อันนี้ อันบนมัน สามพัน นะ อันล่างมัน สองพันสี่ร้อย นะ โอเคไหมคะ อ่า อันบน สามพัน ละ เห็นปะอ่า เกิดอะไรขึ้น ลอง copy สูตรมาไว้ข้างล่างดูซิ บี สิบสอง sheet อ๋อ table มันล่นลงมา ต้องทำไมคะ fix fix ก่อน fix เลย absolute เลย เอฟ สี่ เลย fix ทันที โอเค Control V Control C มาแล้ว เห็นไหมสามมันเป็น สองพันสี่ร้อย แล้วเห็นปะ อันนี้คือ VLOOKUP เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าคุณพิมพ์ติดติดกันทำไมคะ มีอันนั้นพิมพ์แค่ครั้งเดียวถูกไหม ถูกไหมคะ พอถึงเวลาคุณ copy ลากลงมาเลยปะ ไม่ต้องนั่งพิมพ์อีกต่อไป ง่ายไหมอ่า แต่ยากตอนทำสูตรแรกนี่แหละ <laughs> นะ ตอนเตรียมข้อมูลเท่านั้นเองค่ะ